ใครที่ไม่เคยขึ้นรถไฟความเร็วสูงของเกาหลีบ้าง วันนี้ไปขึ้นรถไฟ ktx ด้วยกันจ้า นี่คือหน้าตาตั๋วของเราซื้อออนไลน์แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นรถได้เลยไม่มีคนสถานีเริ่มต้นของเราคือชองอึบยอกอยู่ใกล้บ้านเรามากอันดับแรกขึ้นบันไดเลื่อนที่สูงๆกันก่อนเลยจ้า
ตรวจ อัน
สูงมาก นี่คือสถานีรถไฟชองอึบยอกนะจ๊ะ จุดตรงนี้จะเป็นพนักงานขายตั๋วนะจ๊ะ ส่วนป้ายตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราต้องไปขึ้นตรงไหน ก็จะดูเวลาเลย แล้วก็ดูรอบรถของเรา แล้วก็จะมีว่าเราไปไหน แล้วก็ดูเลข ได้เลขอะไรก็ไปตรงนั้นตรงนี้ก็คือทางออกที่เราจะลงไปขึ้นรอรถไฟวิธีการก็ดูเลขเลยหนึ่งถึงสี่ไปทางขวาห้าถึงหกไปทางซ้ายอะไรเขาก็จะมีบอกก็เดินตามป้ายไป
ส่วน ไปแล้ว
อย่างนี้เนาะไม่ต้องกลัวงงเดินลงบันไดเลื่อนไปหนึ่งกลุ่มฮะ
เดิน
ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลานะคะ ที่เรานั่งรอรถ มีห้องให้รอด้วย แต่ห้องไม่ได้เปิดแอร์อะไร ในห้องก็จะมีทีวีแล้วก็ที่นั่งรอปกติเลย
ใน
นั่งไปสักแป๊บหนึ่งรถไฟความเร็วสูงมาแล้วเร็วมาก จากนั้นเราก็ดูป้ายว่าของเราได้เลขอะไร นี่ สี่ศูนย์สี่สี่ เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรถไฟก็จะมาแล้ว อันนี้เราก็ได้เลขช่องที่สอง ตู้ที่สอง แล้วก็มายืนรอตรงตู้ที่สองเลย สังเกตเลขสองไว้ใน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 ตั๋วเนาะ มันจะมีเลขสองก็ยืนรอแป๊บนึงรถไฟก็มาแล้ว ktx เร็วมาก เร็วสูงจริง เร็วแบบอย่างเขาพูดเลยก็คือดูเลขสองแล้วก็ขึ้นไปได้เลยปั๊บปั๊บแล้วก็หาเลขที่นั่งของเราเจอเลขที่นั่งของเราปุ๊บเราก็สามารถนั่งได้เลย
ขึ้น พอ
ระหว่างนั่งไปก็คือไม่มีคนมาตรวจตั๋วเลยนะ แต่ถ้ามีคนมาตรวจตั๋วเราก็สามารถเอาตั๋วที่เราซื้อในโทรศัพท์ให้เขาดูได้เลย ก็จะมีที่วางเท้าแล้วก็จะมีแผ่นวางพวกอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีที่ปรับเบาะเอนได้นิดหน่อยไม่ได้เอนเยอะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือที่วางกระเป๋าด้านบน ถ้าใครมีสัมภาระก็วางได้เลย บรรยากาศในรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็มีที่ปลั๊กชาร์จ แต่ปลั๊กชาร์จต้องเอามาเองนะ ไม่มีให้ อันนี้บรรยากาศนะจ๊ะภายในรถไฟ เราขึ้นรอบสองทุ่มสิบ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ คือวิวดีมากฟ้าสวยมาก ใครที่ไม่เคยขึ้นลองสักครั้ง คือเลิศ อันนี้ก็คือที่วางกระเป๋า ส่วนใครไม่มีตั๋ว ที่นั่งก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นบัตรยืน อันนี้ก็จะเป็นรถห้องน้ำ ห้องน้ำในรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เหมือนเครื่องบินอะบรรยากาศประมาณนี้ มีกระจงกระจก นี่แชะไปหนึ่งลูก แอะแต่กินของเขาได้เลยอะเอ้ยในรถไฟก็จะมีพวกขายน้ำแล้วก็ขนมด้วย สามารถหยอดกดเหรียญอะไรได้ปกติเลย เราไม่ได้กดนะ เรากดไม่เป็น <laughs> นี่ก็คือพอนั่งไปสักถึงเขาก็จะมีป้ายทั้งภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษให้เราไม่ต้องกังวลว่ากลัวหลงแล้วเราก็ออกไปต่อรถต่ออะไรแล้วแต่เราเลย
ถึง
ก็ดูป้ายไว้มันจะมีให้ต่อรถสายหนึ่งสายสองอะไรก็ติดบัตรออกไปต่อได้ปกติ แต่เราชอบแอป trip dot com นะ คือมันเลิศตรงที่มันบอกว่าเราถึงไหนถึงไหนแล้ว เราไม่ต้องกลัวหลงเลยดูในแอปได้เลย
ใครที่กังวลไม่
ไม่เคยนั่งลองนั่งดูสักครั้งมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเว้ยการจองตั๋วออนไลน์เดี๋ยวเราจะลงให้อีกคลิปนึง
ส่วน